ครับคลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะครับ มีการเปิดตัวรถขุดคูโบต้ารุ่นใหม่ที่โซนยุโรปนะครับ เป็น KX ศูนย์หกศูนย์ ห้า กับ ยู ห้าหก ห้า นะครับ เป็นการปรับปรุง ใหม่หมดเลยนะครับ ดูจากตัวรถเมื่อเทียบกับ ยู ห้าห้า ในบ้านเรา ฝากระโปรงด้านข้าง ด้านท้าย ตัวเหล็กถ่วงหรือเวท แล้วก็รูปแบบ ทั้งหมดด้านนอก จะมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างชัดเจนนะครับ เป็นคลิป สั้นๆ ก่อนการเปิดตัวจริงๆนะครับ อันนี้ผมก็ หาข้อมูลแล้วก็รูปภาพ ที่พอจะหาได้มานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมกันคร่าวๆไว้ก่อนนะครับ รูปแบบด้านในก็มีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะนะครับ โดยใช้ หน้าปัดหน้าจอดิจิตอล ขนาด เจ็ด นิ้ว แทนที่แบบเดิมนะครับ ที่จะเป็นดิจิตอลกึ่งอนาล็อก อันนี้เป็นดิจิตอล หน้าจอใหญ่ขึ้น รูปแบบสวยงามขึ้น ส่วนภายในด้านอื่นๆนะครับ ห้องโดยสารก็มีการ ปรับแต่ง จุดทำงาน ของอุปกรณ์ต่างๆ ที่มากขึ้นแล้วก็ดูทันสมัยมากขึ้น ก็ต้องรอดูตอนที่มีการเปิดตัวจริงๆนะครับ ว่า จริงๆแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับ ถ้ามียังไงผมก็จะนำเสนอ ให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกนะครับผม อันนี้อาจจะสั้นสักนิดนึงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ สวัสดีนะครับผม